กาบสบายดีสว to ัสดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีย่ำหมอสิเพชศน้องพี่น้องมื่อนี้ยน้องพี่น้องมื่อนี้ยพี่ใหม่สิไปสอนเนาะไปสอนกับอ่าน้องอันกับจอนี่เนาะแต่ว่าจอนี่ยางก่อนเนาะพี่น้องสอนอยู่ห้องโป่งเนาะพี่น้องหลังจากที่น้ามันเริ่มบกแน่เนาะห้องโป่งมันก็สิเป็นห้องแย่ๆเนาะสิสอนผักนี้ผักนั้นสอนสองบาทเนาะพี่น้องสองบาทพอนเป็นห้องเลยประมาณสองบาทสามบาทนี่ยเนาะพี่น้องสิไปลองสอนเบิ่งเพราะว่าปีที่แล้วปีใหม่เคยสอนเนาะ ตะกี้แหละแต่เวลานาบุกแต่ละปีพี่ใหม่ก็ไปสอนเนาะแต่บางเื่อพี่ใหม่ก็เอากวดไปบางเื่อก็เอาแยงเนาะแต่มือนอีเสลเอาแยงไปเล่นแยงอยู่บ่อเนาะหอยเน้องเดี๋ยวเขาสิลองเบิ่งกเนาะหอยหน้องว่ามันสิถืออยู่บ่อเนาะปลาเนาะหอยหน้องปลาหมาะชิพิษเลยถือเนาะใครมันถือก็ดีเนาะใคันบ่ถือก็มาเนาะหอยหน้องลองเบิ่งกเดี๋ยวชิลลองไปนะจะสอนกับจอไปไปคู่เลย Nào, biết, hả? cái gì tenta, bây cập bùa, người ta mùi kê duyên đã ngon têp binh không bay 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 เาใส่เด็ดปลาคอกนลกระปุอ่อนบอันแอยอยกงเลยหอยทองกงเลยจานยัยใคาข่าอันนี้ด้อทนไปสอนอยังดุงขึ้นไมาับบอสก็ขยางลงไปเบื้องดุมคนนี้ขยางลงไปถึงห้ากระชับท่านสอนนี่ยางมากเห็นฟ้าแล้วกระเจก็ชวนมาสอน บอกว่าต้องได้ร่องถ้าเจอแบบนีเด็ิยังไปไกลหน้ามันสีหนึ่งสุด่องลยันลงไปพูดรลงไปเ็นสี่อนี้เหรอคนไม่ติดไหมด้านนี้งีคนหลด่าเชผู้เห็นมากรซิวหลน์น้องหอนเหนอยวมหงส์ อ้ยมันปีนเนาะลงไปอีกไปชิวอันคือเราต้องมีนะก้อนกระปุกก็ไม่ได้สิ่งอย่างเลยกระปุกอันนี้ อากาศตอนนี้พี่ไม้ก็หอดมองสีสอนเนาน้อยเนาะงห้าสิลงหันให้สอนหันอากาศซีซอนขึ้นไปเบื้องนั้นเลยสอนไปเบื้องเครื่องจนมันสุดเบื้องน่ะน้อยหอยน้องแต่ว่าตรงย่างไว้เนาะถ้าย่างัะมันสิบทันปลาเนาะไปี่อนหนึ่ง ้อลบอกม่นในร่มนงหรือว่าซอนนีก่อนบอกซอนไม่หันก่อนไม่ยั้งก็จะซอนกับปูนัสเซปัตซอนไปไหนไปเออซอนหนีไปแต่ก็เปถึงเขื่อนเนยังไม่ไหวเนาะยังแป๊แป๊งด้วยจนอุ้ยปีงโตง่เนี่

เส็ตกน่งลตายได้หมดตายดอกเขียบจะน้ำท่วมคย เยอะอะไรปลาลงไปน,ะน้องพ่อชนะินอ่ะพี่ไหนก็สอนชินมากเลยนะไปกินอะไรปลาลงไป Nó chưa nguồn lòng lòng này lòng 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 này đây lòng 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 nó lòng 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 อันผักน่ะอุ้ยผักน่ะก็คือการอันมึงต้องขึ้นไปเบื้องอ่ะเด้อมึงต้องขึ้นไปเบื้องหน้าแม่พลาดเดี๋ยวมึงก็ไปขึ้นลงมามึงก็ย่างลงมาอ้าวขืนมึขึ้นมึงก็ไปลัดหนาเดี๋ยวกูก็สอีศรเบื้องหนุ่มพี่จอนป้าน้องพลอยหน่องรายเติบเป็นเด็กอยู่เทียงเนาะอ๋อจอนขู่มาถ้ามีคนหลัดน้องพลอยหน่องถ้าเขามีคนหลัดมึงก็ได้ถ้ามีคนไหน ปลาเต็งกระหนวดจ่ะเต็งออกว่าจ้าไหนปลาเต่งลายมันบาดเดียวได้ไหมเตือ้ยอะไหลายเติบเนาะพี่หนอนอืมดูดิไหนลายเติบเนาะปลาโนเดียวเขาจะไปสอนเบื่องนะเนาะพี่น้องอยู่วักนะเยี่ยมของมันสิราดพี่หนอนคอยพี่น้องให้พี่ใหม่กับ

thử dũo không biết là bà nội thử sờm nó hơi này các bà nội sắm này nó sắm này cứ thứ vài lại đấy nó hơi nó hơi vào đập tim ได้ได้ตึกเห็นมั้ยเนาะเนาะใครขอข้สอนขู่เดชจันทร์ก็ขู่ไปฮีเดชเนาะหอยเี่หนอเขาบ่กท่านเนี่ยขามผักสามปีมายังสิขามไปผักไหนอยู่เนาะหอยเี่หนอมันเป็นแบบตัวนี้มันเป็นปัสสาวหน่อยเ้าสอนแถวห้องมันสิมักมีปลาเนาะหอยเี่หนอบาดนี้ได้ได้เติบแต่ว่าบาดรบางอย่างีนได้ไล่กวัวเนาะหอยเี่หนอมาไปจันทร์ อยางปีงนะนี่นี่มีปีงนะนี่น้องหอน่อนงสองบาทปลานห,หน่อหอยหน้องเดี๋ยวเ้าสิไปสอนอยู่ผักนั่นเนาะฮะยูบอลนี่ก็เป็น,นยูหม่องหม้อสียหอดกลางโป่งหน่อหอยขีหน้องฮะหมดจัากขามึงหอดหอ้องโป่งกะเลิกประมาณนี้หนะน่อหอยขีหน้องเพราะว่ามือก่อนที่พี่มายังกระบอกบีเพียงสิ เพียงผีมาด้วยเพี no s <S s <S big, uh, ้ยเอ้ยมือว้านนี่เพียงหนีเนาะมือนนะเพียงตัวแม่ยังกับบอบีเนาะเฮ้ยน้องมันนี่ก็เพียงเพียงหนีเนาะเฮ้ยน้องมันเริ่มโบกแลยเนาะมี fc อมเมนต์ว่าอยู่ปงมีปีงบนเอ้ยมีแขบบน้องเฮ้ยน้องมีแขบบอบมีเนาะเฮ้ยน้องน้ำปงคือน้ำยังมันก็เป็นห้องน้ำซื่อเนี่ยน้องเฮ้ยน้องแต่ว่าซื่อมันซื่อบลาปงนะก็เลยเอิ่อนว่าน้ำปงแล้วก็มี fc comment ว่ามีปีงบอมีปีงเนาะเฮ้ยน้องบางยาเนี่ก็เห็นปีงแล้วก็แต่ว่าาบมีแขเนะ ความเด็ดกับประมาณชั้นยา่าเขาจะไปสอนอีกห้องข้างหน้าอีกห้องหนึ่งแล้วแมันเป็นห้องไปที่ว่าปร่งมันเป็นห้องย่าเขาจะสอนไปตามห้องเลยคอยงา,านไปไหนด้วยไปลาดเนาะไปลาดมาดมมแต่เบืบแต่ใครคิดลงมาเลยมันจะไลแตบตาบปตรงไรแน่คอย,ยมันกับอสอนทอดโอ้ยสอนกับคอยเห็นมันคอยไรมากจะได้ไม่เสียั่ง เกาอะไรวะนี้ติดเพินเทียนึงย คุเปรี้ปววะตัดไปหย่อนตานะนะจะถืออยู่แคนี่ปลาลายอยู่นะจะขยานของกุซาลายปลาลายลายอันปลาลายลายน้องหนี่น้อันตอนนี้ไป บานนี้ถือกอู่ไรเออถือถือจันนะจันถือเติบเนาะอพอยที่เนาะควรคุไปอีกว่ามัางไหนไหนบ่ได้บด่ได้ได้มาจิดแบบบอันมองไหมีคิดุ่่นมีแต่ขี้ฝุ่นนะล่ะคิวฝุ่นเอ,อาไปจิงโตในเด้ออย่าปีเด้อ ไล,ล,ล่เติบเนาะคุณพี่น้องแต่ว่าปลามันไล่ไล่แต่ปลาหนาม,มันยังไลยอยู่มืออื่นนี่พอดีเลยนี่มาสอนอยู่ห้องมืออื่นมาอีกพวกมืออื่นหนามมันยังไล่พอปลามันมันอยู่ในป่าหย,ย่างนีนออนบบไม่ไล่หนูมันลอยเขาลอยเขาเหมือนกันเขาสอนภาษาอันนี้เขาสอนภาษาอนี้หนามเหมือนอยู่ผักน,นะโบได้มีน้ำคืออยู่ผักเห็นไหมอยู่ผักไมีน้ำ<อ> เด้ได e, so e, yeah, si no. no, <so ้เติบเนาะเทนเทนึงยังได้มกชื่อเบืองเบืงแดป๊เดีน้ออ่ไลายๆเติบเนาะสอนเมื่อะกเดียวพีใหม่สีเมื่อนากบางเถ่อสีปะสอนกบนองอันอยู่ผักนะแต่ว่าอาชีพบรไทยคิดเนาะความตาวาจอนนี่เพิ่นสิเมื่อเอาสื่อคลองอยู่บาเนาะปีใหม่กับสีออกม้ากบนองอันสคนเจ้า้า เก้าปะน้องหอยน้องเดี๋ยวเขาเมือกันเลยรายการตอนนี้ปีใหม่กับมาหอดหน้าแล้วน้องหอยน้องมาแล้วรวมทั้งเมื่อข้ากับไร้ร้ายเติบเน้องหอน้องพ่อมุกคันดีเดี๋ยวปีใหม่สิเฮ็ดเมนูกินเที่ยงน้องหอยน้องเฮ็ดเมนูยังกาถาเบิ้งน้องหอน้องในลิปหนาเด้อ ละยกาสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงซันม,มีเด้อร์พ่อพี่น้องค่ะติดใจกันอย่าลืมกไดไลค์เด้อเดี๋ยวใบเพาะกันใหม่นาะคลิปหนาคลิปเฮ็ดกินเนาะถ้าเบิรงเด้อพ่อแพี่น้องบาย